น้องทีต้องฝึกเดินอย่างนี้ก่อนถ้าน้อง
คืออะไรคือนครอันเหรอ กูนครอันเลย เหรอ เนี่ย ข้างเดียวของข้าน กี้ทำไมกี้เคยน้อยไหม
ถอยไม่ใช่เดิน
อย่างน้อยก็กินได้ไม่กับกี้กับเชียร์ กี้
เออเก่ง นี่น้องทีน้องทีฟังนะ
ถ้ามัน จะได้เก่งแล้วกี้ก็ เอา
สู้
ให้หมุนตัวแล้วก็ เอาดูกิบอะไรให้ดู
อย่ายกขา ทีละขา น้องทีต้องไปทีละขา เออถูกต้อง ถูก น้องทีต้องไปทีละขา ไม่งั้นน้องทีก็จะยก อืม